ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ Thun tepa อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาทำบุญนะครับ แล้วก็ขอพรเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะ ที่วัดวัดพระธาตุวาโยนะครับ หรือวัดห้วยน้ำซับนะ ซึ่งช่วงนี้กำลังเป็นกระแสที่ที่ผู้คนให้ความสนใจมาทำบุญขอพรกันค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงนะ แล้วสิ่งที่เห็นก็คือรถเยอะมากนะครับเพิ่งจะแปดโมงเองนะ อันนี้ผมก็ออกจากบ้านมาตั้งแต่หกโมงนะครับ ขับรถมาสองชั่วโมง จากสมุทรปราการนะครับ ก็มาที่ที่วัด เดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศข้างล่างกันนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้ต้องขอตัวหาที่จอดรถก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ลงมาแล้วนะ คือหาที่จอดรถได้แล้วล่ะ ก็วนหาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ที่จอดรถค่อนข้างกว้างนะครับ จอดได้เยอะมากๆ แต่ก็ยังหาที่จอดยากอยู่ดีนะครับ แนะนำให้มาช่วงเช้านะครับ ถ้ามาสายจะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ หางแถวประมาณ สองถึงสาม กิโลเลยนะครับ กว่าจะได้เข้าวัดนะครับ ถ้ามาสายนะ ใครจะมาขอพรเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้เผื่อเวลาไว้เยอะๆหน่อยนะครับ มาช่วงเช้ายิ่งดีครับก่อนที่เราจะไปจับลูกปิงปองเสี่ยงดวงขอโชคขอลาภนะครับ ก็ให้มาที่เจดีย์นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ถูกบรรจุไว้ที่เจดีย์แห่งนี้ก่อนนะครับการบูชาพระบรมสารีริกธาตุในเจดีย์แห่งนี้นะครับ ก็จะใช้เพียงดอกไม้นะครับ พานดอกไม้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในการทำการสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นชั้นสองของเจดีย์นะครับ ซึ่งจากเจดีย์นี้นะครับ เราก็จะมองเห็นรอบๆบริเวณของวัดได้นะครับ ซึ่งมีอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ที่เห็นแล้วก็จะมีตลาดน้ำนะครับ มีของขายเยอะแยะมากมาย ส่วนมากก็จะเป็นของชาวบ้านทั้งนั้นนะครับ บริเวณฝาผนังของเจดีย์นะครับ ก็จะมีประวัติความเป็นมานะครับ การก่อสร้างวัดแห่งนี้นะครับ วาดอยู่นะ ก็สวยงามมากนะครับ หลังจากเราออกมาจากเจดีย์นะครับ เราจะไปจุดต่อไปก็คือ ไปทำการสักการะหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ตรงนี้คือเป็นไฮไลท์ของวัดเลยนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยแถวยาวมากๆนะครับ ก็คือจะต้องเข้าคิวนะครับในการเข้าไปสักการะหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ จุดธูปจุดเทียน ปิดทอง แล้วก็จับลูกปิงปองที่นั่นนะครับ ซึ่งถ้าใคร อยากรู้ว่ากระแสแรงขนาดไหนไปดูได้ใน TikTok นะครับ ก็จะมีคลิปเยอะแยะมากมายเลยนะที่แต่ละคนเอาไปลงนะครับ ไปดูว่าทางเข้าวัด รถติดขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ แถวยาวมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าแถวแล้วก็ไปสักการะองค์ท่านดูนะครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับผมก็ลองเข้าแถวแล้วก็เดินตามแถวมาเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ยังไม่ถึงองค์ท่านนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าพอถึงองค์ท่านจะใช้เวลาเท่าไหร่นะ ตอนนี้นะครับ ผมก็ใช้เวลามาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณห้าสิบนาทีกว่าๆนะ ถึงจะได้เข้าถึงตัวองค์ท่านนะครับ ก็ยังได้แค่จุดธูปจุดเทียนแล้วก็ปิดทองนะครับ ผมไม่ได้มาจุดจับลูกปิงปองนะครับ แต่ก็มาแอบถ่ายเขาด้านหลังนะครับ ไม่ได้ถ่ายใกล้ๆนะ โชคลาภของเขานะครับ ผมแค่ มากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวเท่านั้นนะครับ หลังจากเข้าไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้เสร็จนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ ก็ที่นี่ยังมี ตลาดน้ำนะครับ แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงด้านหลัง รวมถึงศาลพญานาคานะครับ อยู่ทางด้านหลัง เดี๋ยวเราจะไปชมศาลพญานาคาตรงนู้นกันนะครับ จะดูว่าคนจะไปสักการะเยอะขนาดไหนนะครับ ไปกันเลยครับ ตรงนี้ก็คือศาลพญานาคานะครับ ซึ่งมีคนมาสักการะกราบไหว้ขอพรท่านปู่นาคานาคราชกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับแน่นเหมือนตรงศาลาของ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ก็จะมีคนมาถวายบายศรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ บางคนได้โชคได้ลาภแล้วก็จะมาทำการแก้บนกับท่านก็มีนะครับ
แล้วตอนนี้เราก็เดินมาถึงตลาดน้ำวายโยนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านหลังวัดนะครับ ในตลาดเนี่ยก็จะมีของขายของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะครับ มีทั้งอาหารแล้วก็ผักผลไม้ที่ชาวบ้านปลูกเองนะครับ ก็จะเอามาขายที่นี่นะครับ
ต้นมงต้นไม้สวยๆก็มีนะครับ
สามสิบค่ะป้าค่ะ ไก่ย่างไม้ละสิบบาทจ้ะ
พอเดินเลยตลาดน้ำมาไม่ไกลนะครับ ก็จะมาเจอ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ก็มีเรื่องเล่าอาจจะถ้าเล่าคงต้องยาวมากเลยนะครับนะ ก็เคยมีคนนะครับได้โชคได้ลาภจากที่นี่นะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมเจ้าแม่ตะเคียนกันนะครับ พอเดินเลยศาลเจ้าแม่ตะเคียนมาทางด้านหลังอีกหน่อยหนึ่งเราก็จะพบกับ อ่างเก็บน้ำลาดกระทิงนะครับ ซึ่ง บรรยากาศตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใครจะมาถ่ายรูปหรือมานั่ง ชิลๆก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ จะเป็นจุดที่อยู่ด้านหลังสุดของวัดนะครับ ก็วันนี้ผมพาทุกๆคนมาทำบุญไหว้พระแล้วก็ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะครับ แล้วก็ครอบครัวนะ ส่วนถ้าใครตั้งใจที่จะมาวัดแห่งนี้นะครับ แนะนำให้มาเช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามาสายทางเข้าจะติดยาวเป็นกิโลสองกิโลเลยนะครับ ก็จะ แนะนำให้มาช่วงเช้านะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ